ทำงานประจำมา แปด ปีนะครับ แต่ไม่เคยส่งที่บ้านได้เลยฟังแล้วก็น่าเศร้านะครับโค้ชบีนะครับได้ยินเรื่องเรื่องนี้มาจากลูกศิษย์ของโค้ชบีคนหนึ่งนะครับทำงานประจำเนี่ยมา แปด ปีแล้วแต่ไม่เคยส่งที่บ้านได้เลย จนกระทั่งนะครับมาเปิดใจกับนายหน้า TikTok เห็นโค้ชบีเนี่ยโพสต์ทุกวันเรื่องนายหน้า TikTok ก็เลยเปิดใจแล้วก็มาเรียนกับโค้ชบีแล้วเชื่อไหมครับว่าพอทำนายหน้า TikTok ได้แค่เดือนกว่าๆเท่านั้นแหละครับเขาสามารถมีเงินส่งที่บ้านได้ทุกทุกเดือนเลยครับน่าชื่นใจใช่ไหมล่ะครับถ้าเกิดใครเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นอาการแบบนี้อยู่อยากมีรายได้จาก TikTok อยากเลี้ยงดูที่บ้านอยากเลี้ยงดูครอบครัวนะครับแนะนำเลยครับนายหน้า TikTok ตอบโจทย์คุณที่สุดเพราะมันเป็นอาชีพที่คุณไม่ต้องลงทุนไม่รบกวนเวลางานประจำของคุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าก่อนคุณก็สามารถเริ่มต้นด้วยอาชีพนี้ได้เพราะการเป็นนายหน้า TikTok นั้นเนี่ยเราไปเอาสินค้าของคนอื่นมาขายก่อนครับเพราะขายได้แล้วเราถึงจะได้ค่าคอมไม่ต้องจ่ายค่าสินค้าเองเรียกว่ายืมเงินคนอื่นลงทุนก็พูดได้นะครับแบบนั้นดังนั้นนะครับเหมาะมากๆสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ไม่มีเงินส่งเสียครอบครัวเห็นพ่อแม่ลำบากอยากจะช่วยนะแต่ลำพังตัวเองก็เอาไม่รอดอยู่ไปทำนายหน้า TikTok เลยและถ้าเกิดใครอยากโฟกัสในหน้า TikTok จริงจังนะครับโค้ชบีมีคอร์สเรียนสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีสองแบบนะครับแบบแรกเลยคือคอร์สออนไลน์นะครับเข้าเรียนตอนไหนก็ได้เรียนตามเวลาที่คุณสะดวกครับไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นครับพอคุณสมัครปุ๊บแอดมินจะดึง Facebook คุณเข้าไปในกลุ่มเรียนความยาวคอร์สออนไลน์ ยี่สิบ ชั่วโมงอัดแน่นที่สุดและกล้าพูดเลยนะครับว่าเป็นคอร์ส TikTok ที่ดีที่สุดในประเทศไทยและคอร์สออนไลน์ของโค้ชบีเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุและรวมทั้งสอบถามได้ปรึกษาได้กับโค้ชบีไม่มีหมดอายุตลอดชีพด้วยเช่นกันถ้าคำถามง่ายๆแอดมินจะเป็นคนตอบคุณแต่ถ้าคำถามยากๆโค้ชบีนี่แหละครับจะเป็นคนตอบคุณเองและอีกแบบหนึ่งนะครับคือแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำครับรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่กรุงเทพโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ สอนกันแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียวและถ้าเกิดใครตัดสินใจเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่โค้ชบีพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆเลยนะครับให้คุณไปเรียนส่งเสริมกันและกันทำให้ความรู้ TikTok คุณยิ่งมีรอบด้านมากขึ้นและในวันสอนสดวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีเอาไว้ด้วยครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดเวลาไม่มีหมดอายุนะครับและพิเศษสุดมากไปกว่านั้นนะครับคนที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมหนังสือเล่มนี้ให้คุณไปด้วยนะครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นะครับเป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญสำคัญนะครับในการทำ TikTok เริ่มตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์นะครับจนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนบน TikTok ครับและถ้าเกิดใครมาเรียนกับโค้ชบีเจอตัววันนั้นนะครับอยากปรึกษาเคสตัวเองเคสของช่องตัวเองนะครับเอามาปรึกษาได้เลยนะครับโค้ชบีตอบทุกเคสแบบเคส by เคสไม่ อั้นไม่จำกัดเวลาแล้วมาเจอกันในวันนั้นครับ และโค้ชบีกล้าการันตีอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณเรียน TikTok กับโค้ชบีไปแล้ว ถ้าเกิดเลือกทางสายนายหน้า TikTok โค้ชบีการันตีรายได้ที่หลักแสนบวกบวกต่อเดือน ถ้าคุณทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่โค้ชบีสอนในคอร์สทุกประการ และเช่นกันนะครับ ถ้าคุณมีสินค้าเป็นของตัวเอง เป็นเจ้าของสินค้า เป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ก็รวมสอนอยู่ในคอร์สนี้ด้วยเช่นกัน และกล้าการันตีแบบเดียวกันนะครับว่าคุณจะมีรายได้มากกว่า หก ล้านต่อเดือนบวกบวกถ้าคุณทำตามที่โค้ชบีสอนในคอร์สทุกประการครับ ถ้าคุณอยากส่งเสียที่บ้านอยากมีรายได้เสริมจากการทำนายหน้า TikTok โค้ชบีแนะนำให้ทักเข้ามาเรียนกับโค้ชบีเลย และถ้าเกิดใครดูคลิปคลิปนี้อยู่หลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนไปแล้วนะครับ และอยากรู้ว่าเรียนสอนสดรอบต่อไปกับโค้ชบีเมื่อไหร่นะครับ ให้ทักแชทเข้ามาถามกับแอดมินได้เลยโค้ชบีรับประกันว่าคุณจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณเรียนวิชาการทำนายหน้า TikTok กับโค้ชบีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์